แล้วลูกอ่ะ ลูกไปไหน ลูก ฮะ
ไม่คว้า
อ๋อ อีกลำหนึ่ง
เอาหมายไป
เดี๋ยว
นึกนึกว่าลูกหนีตามพี่ปั้นไปแล้วนะ
เอ่อ อีนี่คนเขาลงมาบ้างเดี๋ยว
ฮะ นู่นเดี๋ยวผมไปรับผม
เอาแล้ว ไปขึ้นรถเลยเหรอเดี๋ยวจ่ายทิปอย่างปื้อไปจ่ายที่โน่นใช่ไหมโอเค
นึกว่าลูกลูกหนีตามพี่ปั้นไปแล้ว
พี่ปั้นกับพี่ภู
ไปไหนแล้วล่ะ
ไปเจอกันตรงโน้นนะลูกนะ ไปเจอกันตรงโน้นนะ
แล้วลูกอ่ะ
ลูกยังออกมากำลังหมุนกันมา เพราะมันลื่นมากเลยขึ้นไปข้างบน เสียวมากเลยขึ้นไปลื่น
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
ขึ้นไปถ่ายรูปแล้ว มันสวย
อายุไม่ใช่น้อยๆแล้ว
อายุเป็นเพียงตัวเลข
เราเราอย่าไปพูดถึงอายุใช่ไหม อ่านคุณตาลเก็บ <laughs> ดิปันสักเดือนละมันมาอีกกัน
เราจะธรรมดาแบบคนอื่นได้ยังไงอ่ะแม่ไม่กล้ารอดอ่ะ
นึกว่านึกว่าหนีตามพี่ปั้นพาหนีไปซะแล้ว
ร้อยคนนะ ใจแม่มาทางนั้นเลยแม่ไม่กล้า
บอกแล้วว่าแม่มาก่อนคนรู้ว่าแม่ไม่มาอยู่แล้วทางนี้ ผมชำนาญสุดแล้วทางนี้ ไปก่อนไปผมไป
อะ
แล้วไปจ่ายทิปที่
ตรงนี้ก็คือลูกค้าครับเรือใช่ไหม
อะ
ตรงนี้คือลูกค้าครับเรือใช่ไหม อันนี้รถคุณโชว์ไปใคร
นึก
ไม่เราก็ใกล้มากอยู่แล้ว
และนี่ก็คือคนไร้บ้าน
โอเคก็คืออ๋อคือเรียนหลอกก่อนใช่ไหม
คนไร้บ้านที่เราเจอวันนี้
ไม่รู้แต่แล้วเราก็มากันอยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้ยก็รู้แต่ที่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันตรงโน้นนะพี่ปันนะ
แค่จะให้กลับไปเลยแต่เดี๋ยวเราเรา
พี่ปัน
ฮะ
ไปจ่ายทิปกันตรงโน้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันนะแม่ไม่เป็นไร
นั่งรถไป
เอาไปกับรถด้วยกันเหรอ
ตรงนี้มันมีไข่เป็นเงาเงาอยู่ปะ
ไปรถเหรอ
อืมแสง
ไปรถครับไปรถยกเรือขึ้นไปครับ
แค่ลงไปไหมอ่ะ
ลงเลยครับ เดี๋ยวจะไปช่วยพวกผมยกเรือ
นึกว่า
ฮะ
ไอ้
นึก
แล้วเราไปทางไหนอะ
ป้านมันชอบไปเที่ยวเบตง
รองเท้ารองเท้า
อ๋อรองเท้าเจ๊
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลย
นึกว่าพี่ปั้นนึกว่าพี่ปั้นพาหนีไปแล้ว
ไอ้ป้านมันเมามันชอบ
อ่ะ เอามาส่งคืนครับพ่อ
เอามาส่งคือทำไม
ทำไม
แล้ว
แต่ป้านมันชอบไปเที่ยวเบตง
เอามาส่งคืนครับพ่อเอามาส่งคืน
เนี่ย
กลัวปวดหัวครับพ่อกลัวปวดหัว
ปวดหัวแป๊บเดียวพี่ปั้นเขาปวดหัวแล้วอยู่กับลูก
ปวดหัวเลยเหรอ
กลัวปวดหัวกลัว
ปั้นไม่ใช่คนแรกที่พูดงี้
มีหน้าภูมิใจด้วย
พี่โดนมาหลายคนแล้ว ไม่กันตรงกลาง
มีภูมิใจด้วย
ชินชิน แล้วแม่ก็ แม่ก็หัน หันหันหน้าไปทางแล้วแล้วก็เงยหน้า เงยหน้าเลย เงยหน้าอีก
เออ สวย
เอาไหมให้ป้าไหน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่พี่พลอยอ่ะ
แม่ลูกขอไปถ่ายไกลๆหน่อยแม่มาถ่ายอยากได้ตัวเล็กกับตัวเล็กๆอู้
แม่มาถ่ายลูกจะถ่าย
อ๋อเหรอ
อะไร
ถ่ายแต่นู่นกับแม่สวย
มามาเร็วป้า
ถ่ายฝั่งนู้นกับมาเนี่ย
ป้าถ่ายรูปหน่อยถ่ายแบบนี้
ให้ป้าถ่ายให้ลูกใช่ไหม
ได้
คนนี้ก็สวย
ตรงไหนอ่ะเนี่ย
ฮะ เนี่ยไม่กีฬามาในจ้างแล้ว
ถ่ายรูปเลย ถ่าย ถ่ายรูปหน่อย โอ้อืม ได้อ่ะ
ง่ายกว่าเยอะ
คือเขาต้องสร้างอะไรสักอย่างแบบสร้างมันแบบแสงขึ้นมา
โอ้ยมันจะวิบากไปไหนวะ
ได้บ่อยบ่อย
ได้แล้วได้แล้ว โอ้เล่นน้ำ
โอ้ยตรงนี้น่าเล่นนะ
ลึกอยู่นะตรงนี้
ลึกลึก แต่ตอนไปการก็ลึกเลยใส่ชูชีพไป
ก็แค่นี้เอง เห็นว่านั่งลงนั่งรถอะไร
ไม่นะรถจากตรงนี้ไป แต่ไม่ร้อนนะข้างใน
ไม่ร้อนเลย
สนุก
ตาจิน
อุ้ย ด้วยปะ เออไป
อันนี้เป็นเป็นแหล่งที่ที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง
ใช่ ต้องเช่าเนี่ยเห็นไหม
เรือห้าสิบ
แต่เช่าถูกนะ
เสื้อยี่สิบ
ยี่สิบเลยนะ เช่าหมดเลย สวยมากข้างใน ข้างในเลิศ
กินด้วยได้ไหมอ่ะ
ข้างในเลิศเลย
หืมตาจิน
ห่วงยางไม่มีอะไร
อ๋อ นั่งนั่งกินข้าวเล่นน้ำ
อืม
ไม่ห้าไม่ห้าดาวผมไม่กิน
อืม ไม่มีสลิงบินไม่ได้
<laughs> เขาเขาส่งที่ปากถ้ำแล้วเขาก็ เขาเขาก็เอากลับไม่ได้เพราะว่าหนัก เพราะตอนกลับต้องขึ้นเรือกลับมาทวนน้ำ
อืม เออ เหนื่อยมันก็ลูกพายทวนน้ำตอนไปการก็เหนื่อย เอาขึ้นเรือ
อ๋อเมื่อกี้เป็นผีอยู่ในถ้ำ
เอินนี่แหละเอินนี่
ทำไม
ทำไมอ่ะ
อยู่ในถ้ำแหล่งเดียวเอิน
อ๋อใช่ค่ะ
ขึ้นเรือ
รถคันนี้เหรอ
อืมเขาบอกจะนั่งบนรถหรือบนเรือก็ได้
นั่งบนเรือ
โอเค ผมว่าแล้ว
ไปข้างในก็ได้ผมเดี๋ยวผมนำลง
<laughs> ไอ้บ้านเราปวดหัว
ผมว่าแล้ว
แล้วก็พอพอพอเราทำเป็นจุดปนี้ใช่ไหม คือตรงเนี้ยเราร่วมเราร่วมร้านค้ากันไง สถานที่ท่องเที่ยวร้านค้า
พ่อกับแม่เข้าข้างในก็ได้ครับ
ไปไปไปข้างในก็ได้
นั่งข้าง นั่งหลังได้ไหมอ่ะ
อย่า
ได้ครับได้
อยากนั่งก็ได้ครับ
อย่าซนลูก
อยากนั่งดิ
อย่าซน
ได้ครับได้
ปกติก็นั่งหลังกระบะตลอดนะป้า
ไม่มันไม่มีที่นั่ง
ได้ครับได้ได้
ข้างๆแล้วก็นั่งบนขอบ
ได้ครับได้ เผื่อพี่ไงจะถ่ายวิดีโอ
อ่า
มันเสียศักดิ์ศรีเลยนั่งข้างในอ่ะ
เอาสิเอาสิเอาสิ
ใครแก่วะ
เราเราเรานั่งในก็ได้